แบงก์ชาติท่านผู้ชมครับแต่ไหนแต่ไรมาก็อุ้มแบงก์พาณิชย์ตามปรัชญาว่าสถาบันการเงินจะล้มไม่ได้ลูกหนี้จะเป็นตายยังไงก็ช่างแม่งลูกหนี้ไม่ชิบหายได้ยังไง ท่านผู้ชมครับหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ชำแหละปมปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนท่านผู้ชมรู้ว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมียอดหนี้สูงถึงสิบหกล้านล้านบาทเหมือนมะเร็งร้ายของระบบเศรษฐกิจไทยวันนี้ผมจะพูดเรื่องคนซื้อบ้านหนี้คนซื้อบ้านเช่ารถยนต์บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลท่านผู้ชมรู้ว่ายอดหนี้ทั้งหมดเนี่ยคนซื้อบ้านเช่าซื้อรถยนต์บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเนี่ยเป็นหนี้ทั้งหมดสิบล้านล้านบาทตอนนี้เรามีลูกหนี้เช่นหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ หนี้ข้าราชการหนี้ครูหนี้ทหารหนี้ตำรวจรวมไปถึงหนี้ในหมู่เจ้าหน้าที่ของรัฐรวมๆแล้วเกือบสิบล้านชีวิตมีชีวิตอยู่อย่างลำเค็ญถูกกับดักหนี้ถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยเงื่อนไขจากสถาบันการเงินที่จงใจรีดเลือดกับปูลูกหนี้เกือบทั้งหมดเมื่อหาทางออกไม่เจอประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้เงินรายได้เติบโตไม่พอชำระหนี้ต้องประคองชีพด้วยเงินเดือนที่เหลือไม่กี่บาทจนถูกผลักดันเข้าสู่การกู้ยืมนอกระบบท่านผู้ชมครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่ไม่เคยมีใครพูดถึงเลยประเด็นสำคัญที่ผมพยายามชี้เห็นก็คือว่ามู่มูลหนี้ครัวเรือนเหล่านี้มีแนวโน้มสูงขึ้นลูกหนี้หรือคนค้ำประกันกำลังจะตายเหมือนคนหนีเสือเงินกู้ในระบบแล้วไปปะจระเข้อย่างนายทุนเงินกู้มาเฟียทวงหนี้แอปปล่อยเงินกู้แถมยังเจอหน่วยงานที่กำกับดูแลเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทั่งรัฐบาลบางคนเพิกเฉยไม่จริงใจกับการแก้ปัญหาอีกรายการวันนี้เรามาชำแหละหนี้ครัวเรือนอีกประเภทที่ถือได้ว่าใกล้ตัวที่สุดผู้มีรายได้รายเดือนมนุษย์เงินเดือนรู้จักกันดีคือสินเชื่อบ้านเช่าซื้อรถยนต์หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลยอดหนี้ทั้งหมดนี้รวมแล้วสิบล้านล้านบาท หนี้เหล่านี้ถ้าเราเข้าไปดูรายละเอียดแล้วต้องบอกว่าโหดจริงๆโหดเลวไม่มีดีโคตรโหดเลยครับท่านผู้ชมยกตัวอย่างท่านผู้ชมครับหนี้สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ขาดกฎหมายคุ้มครองสิทธิลูกหนี้อย่างรุนแรงเมื่อขาดผ่อนสามงวดลูกหนี้โดนบีบยึดรถขายไม่มีผ่อนปรนบวกกับคิดดอกเบี้ยเงินกู้แบบต้นคงที่ flat rate ซึ่งจากคำนวณดอกเบี้ยลูกค้าต้องชำระจากเงินต้นทั้งก้อนที่คงที่อยู่ตลอดอายุสัญญาแม้ว่าลูกหนี้ได้ทยอยผ่อนชำระเงินต้นบางส่วนไปแล้วเรื่อยๆก็ตามแทนที่จะคิดดอกเบี้ยลดต้นลดดอกทำให้ลูกหนี้แบกดอกเบี้ยเกินจำเป็นและท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยความที่ต้องการจะขายรถแล้วคนที่ไม่เคยมีรถอยากมีรถท่านผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการผ่อนหนี้รถยนต์เนี่ยระยะถึงเจ็ดปีละแปดปีกำลังเริ่มโครงการผ่อนรถยนต์สิบปีแล้วท่านลองดูซิว่าหนี้เงินต้นทั้งก้อนทั้งระบบเลยเนี่ยเจ็ดปีแปดปีสิบปีอย่าว่าได้เจ็ด แปดหรือสิบเลยสมัยผมหนุ่มๆอยู่ <coughs> ผมจำได้ผมซื้อรถยนต์ผมดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระเบียบให้ผ่อนได้ไม่เกินสามปี ผมเอาตัวรอดได้ก็เพราะเหตุนี้ส่วนหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลก็มีการเปิดช่องให้สถาบันการเงินคิดดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็นหนี้เสียแล้ว หก ล้านบัญชี มูลหนี้รวม สามแสนล้านบาทหนี้บัตรเครดิตที่หนี้เสียแล้วนะฮะท่านผู้ชม สามแสนล้านบาทขณะที่คลินิกแก้หนี้ที่เริ่มมา สี่ห้า ปีท่านผู้ชมรู้ไหมว่าช่วย ได้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บัญชีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อบ้านคือตัวร้ายและเป็นที่รับรู้กันมานานว่าถูกแบงก์โขกดอกเบี้ยสูงลิบณวันนี้ใครแผ่ผ่อนแบงก์รู้ดีดอกเบี้ยลอยตัวแบงก์คิดที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยนโยบายของไทยสูงสุดเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเท่าไหร่ไหมท่านผู้ชม สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แบงก์ไม่รวยได้ยังไงลูกหนี้ไม่ชิบหายได้ยังไงนอกจากนี้ยังมีปัญหาที่ผมกล่าวไปคือลูกหนี้จ่ายค่างวดก็เหมือนจ่ายแต่ดอกเบี้ยเงินต้นแม่งไม่ลดพร้อมกับแบงก์คิดทุกเม็ดถ้าผิดชำนะชำระนัดชำระจะนำไปคำนวณเป็นยอดสุดท้ายเงินกู้ทั้งหมดพอต้องชำระต้องแบกภาระรับดอกเบี้ยเพิ่มหลายเท่าคำถามก็คือแบงก์ชาติปล่อยให้แบงก์พาณิชย์ทำตัวเป็นเสือนอนกินเรื่องนี้มายาวนานเท่าไหร่แล้วคุณเศรษฐพุทธไม่คิดที่จะทำอะไรบ้างเลยเหรอนี่ไงล่ะที่คุณบอกว่าคุณพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้กับธนาคารพาณิชย์คุณสร้างแล้วบนความชิบหายบาดเจ็บสาหัสของประชาชนที่กู้เงินแบงก์ปมปัญหาสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์สินเชื่อบ้านบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลนี้เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่หนักหนาที่สุดเรื่องหนี้ระบบเศรษฐกิจไทยณขณะนี้ก็ว่าได้ว่าเรามาเจาะเรื่องนี้กันทีละเรื่องกันดีกว่าหนี้เช่าซื้อรถยนต์เรามาเริ่มที่หนี้เช่าซื้อรถยนต์ก่อน ไม่เคยมีหน่วยงานกำกับดูแลที่เป็นหน่วยงานรัฐเข้ามากำกับดูแลเป็นทางการโดยเฉพาะโดยหนี้เช่าซื้อรถยนต์ณไตรมาสที่สามปีที่แล้วมีจำนวน แปด หกจุดห้า ล้านคันมูลหนี้ สองจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านบาทในช่วงวิกฤตโควิดลูกหนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เดือดร้อนมากที่สุดกลุ่มหนึ่งนั่นเพราะที่ผ่านมาสินเชื่อเช่าซื้อไม่มีหน่วยงานกำกับดูแลที่เป็นหน่วยงานรัฐเข้ามากำกับดูแลโดยเฉพาะนั่นเองเมื่อวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทำให้รายได้ประชาชนลดลงในวงกว้างไม่สามารถจะผ่อนค่างวดรถได้ปัญหาจึงอยู่ที่โครงสร้างสินเชื่อเช่าซื้อนี้เจ้าหนี้ยังเป็นเจ้าของรถตามกฎหมายถ้าเกิดผิดนัดชำระหนี้ติดต่อกันสามงวดเจ้าหนี้สามารถจะยึดรถให้เช่าซื้อคืนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้แม้ว่าลูกหนี้ได้จ่ายชำระหนี้มามากแล้วจนเหลืองวดที่ต้องจ่ายเพียงไม่กี่งวดบางรายเหลืองวดผ่อนเพียง สองสาม งวดแต่ก็ถูกยึดรถขายโดยไม่มีการผ่อนปรนประเทศไทยไม่มีกฎหมายที่คุ้มครองลูกหนี้ที่ได้ผ่อนจ่ายค่างวดมามากแล้วเช่นเดียวกับประเทศอื่นท่านผู้ชมครับประเด็นสำคัญอีกประการคือการคิดอัตราดอกเบี้ย แม้กฎหมายจะให้คิดลดต้นลดดอกแต่ในทางปฏิบัติมีช่องว่างให้เจ้าหน้าที่เอาเปรียบลูกหนี้เช่นถ้าชำระก่อนก็ไม่ลดดอกเบี้ยถึงท่านผู้ชมมีเงินก้อนมาชำระก่อนก็ไม่ยอมลดดอกเบี้ยให้หรือถ้าเอาเงินมาโปะยอดที่เหลือเพื่อปิดบัญชีก็ยังคิดดอกเบี้ยส่วนที่เหลือทั้งทั้งที่ไม่ต้องคิดก็ได้เพราะฉะนั้นช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเราจะเห็นรถมือสองเต็มไปหมดรถยึดเอามาขายต่อมีเกลื่อนกลาดไปหมดทำให้ตลาดรถมือสอง supply มากกว่า demand แถมเจอรถยนต์ไฟฟ้ามาแย่งตลาดห่วงโซ่ธุรกิจรถมือสองจึงตายตามๆกันไปอย่างที่เห็นในธุรกิจเต็นท์รถท่านผู้ชมครับเชื่อหรือเปล่าว่าปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่สามท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าจำนวนลูกหนี้เช่าซื้อรถที่ผิดนัดชำระหนี้ติดต่อกันสามงวดและกลายเป็นหนี้เสียจนถูกเจ้าหนี้ยึดรถคืนนั้นท่านผู้ชมพร้อมหรือยังมีสูงถึงเกือบ เจ็ดแสน คันเกือบ เจ็ดแสน คันที่ถูกยศยึดรถไปมูลหนี้รวม สองแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทขณะที่ตัวเลขล่าสุดของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเครดิตบูโรข้อมูลณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ให้เห็นปัญหาประชาชนที่ที่อยู่ถูกยึดรถรุนแรงขึ้นข้อมูลตัวเลขประชาชนที่ผิดนัดชำระหนี้เป็น เอ็น พี แอล เข้าข่ายถูกยึดรถจาก เจ็ดแสน บัญชีผมเล่าให้ฟังแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บัญชีปรับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนขณะที่มูลหนี้ที่เป็น เอ็น พี แอล ก็ปรับเพิ่มจาก สองแสนเจ็ดพัน ล้านบาทสูงถึง สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมรู้ว่าผ่านมาแล้วครึ่งทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วแต่วันนี้สถานการณ์สินเชื่อเช่าซื้อรถก็ไม่ได้ดีขึ้นสะท้อนเห็นถึงสถานะทางการเงินที่เปราะบางของครัวเรือนไทยเพราะโดยปกติแล้วครัวเรือนไทยจะไม่ปล่อยให้หนี้เช่ารถมีงวดค้างชำระเช่นนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเอาละท่านผู้ชมเรามาพูดถึงหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลประเภทหนี้ถัดมาเรามาดูปัญหาหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกันหนี้กลุ่มนี้ต้องถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศที่เกี่ยวข้องกับประชาชนรายย่อยจำนวนมากข้อมูลจากเครดิตบูโรชี้ว่าคนไทยมีการใช้บัตรเครดิต ยี่สิบสามจุดแปด ล้านบัญชีมูลหนี้ ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาทในจำนวนนี้มี หก ล้านบัญชีที่ไม่ได้เปิดใช้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันมีทั้งหมดท่านผู้ชมเยอะมาก สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบัญชีมูลหนี้ สองจุดห้าแปด ล้านล้านบาทด้วยเหตุนี้ถ้าเรารวมทั้งสองหนี้เข้าไปแล้วบัญชีรวมทั้งหมด ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านบัญชีมูลหนี้ทั้งหมด สามจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาทท่านผู้ชมครับหนี้บัตรเครดิตและหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลคือศูนย์กลางของปัญหาที่ทำให้คนไทยจำนวนมากนับล้านคนติดอยู่ในกับดักหนี้และเป็นขนมหวานของแบงค์ที่ชอบมากถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ปฐมบทการเกิดขึ้นของบัตรเครดิตสินเชื่อประเภทนี้เป็นสินเชื่อในลักษณะเงินทดรองจ่ายที่มีวัตถุประสงค์ช่วยให้ไม่ต้องใช้เงินสดจะเหมาะสมกับผู้ที่สามารถชำระหนี้คืนทั้งก้อนหรือทั้ง หนึ่งร้ อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีบิลเรียกเก็บมาเพราะถ้าไม่สามารถจ่ายชำระหนี้ได้ครบทั้งจำนวนหรือสามารถชำระหนี้เพียงอัตราขั้นต่ำจะถูกคิดดอกเบี้ยบนจำนวนเงินทั้งก้อนจากข้อมูลพบว่าลูกหนี้กลุ่มที่ชำระหนี้ได้เพียงบางส่วนอาจจะมีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดหรือนับเป็น สิบ สิบ ล้านบัญชีในต่างประเทศในอังกฤษ regulator กำหนดผู้กำกับดูแลกำหนดเกณฑ์เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในกรณีเช่นนี้เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในวังวนของปัญหาหนี้บัตรโดยกรณีที่ลูกหนี้จ่ายอัตราขั้นต่ำเป็นเวลา สิบแปด เดือนเจ้าหนี้ต้องแปลงหนี้บัตรเป็นเงินกู้ที่มีอายุกู้ที่แน่นอนมีระยะยาวผ่อนชำระ สามถึงสี่ ปีและปรับลดดอกเบี้ยลงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามีพบว่าลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลที่ไม่มีหลักประกันกลายเป็นหนี้เสียหรือหนี้ เอ็น พี แอล ไปแล้วจำนวนรวมแล้ว หกจุดสี่หนึ่ง ล้านบัญชีคิดเป็นเงินรวมแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทปัญหาสำคัญลูกหนี้กลุ่มนี้ที่เผชิญอยู่คือเมื่อแรกขอสินเชื่อขอในฐานะสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันแต่ในทางปฏิบัติแล้วหลังจากเป็นหนี้เสียแล้วพบว่าเจ้าหน้าที่ฟ้องร้องดำเนินคดีลูกหนี้เป็นจำนวนมากเพื่อยึดบ้านและที่ดินซึ่งจริงๆแล้วในกรณีที่ต้องการจะยึดบ้านหรือที่ดินเจ้าหนี้จะไม่สามารถกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ต้องกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของสินเชื่อก็คือว่ากู้โดยที่ไม่มีหลักประกันและพอผิดนัดแล้วก็บวกค่าดอกเบี้ยเข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฟ้องร้องเขาแล้วก็ไปยึดบ้านยึดรถของเขายึดทรัพย์สินของเขาทั้งนี้ถ้าคุณไปยึดบ้านยึดรถยึดทรัพย์สินแล้วเนี่ยคุณต้องกดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของสินเชื่อเพราะว่าถ้าสินเชื่อมีหลักทรัพย์ค้ำประกันดอกเบี้ยต้องถูกลงท่านผู้ชมครับโครงการคลินิกแก้หนี้ที่ริเริ่มโดยธนาคารแห่งประเทศไทยและมีเจ้าหนี้ผู้ให้บริการบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลเข้าร่วมกว่า สามสิบห้า แห่ง สามสิบห้า แห่งว่าไปแล้วเป็นโครงการที่ดีเป็น sandbox ต้นแบบของการไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันซึ่งสามารถตอบโจทย์ของเจ้าหนี้และลูกหนี้แต่ท่านผู้ชมรู้หรือว่าประเด็นอยู่ตรงไหนข้อจำกัดในการปฏิบัติโครงการคลินิกแก้หนี้คือหลังจากเริ่มโครงการนี้ไป สี่ห้า ปีสามารถช่วยลูกหนี้ได้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บัญชีเท่านั้นคิดเป็นแค่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือจำนวนรวมกว่า หกสิบห้า ล้าน หกจุดห้า ล้านบัญชีมูลค่าหนี้ สามแสนล้านบาทแบงก์ชาติเปิดเผยว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล มีหนี้เกินสี่บัญชีต่อคนวงเงินรวมต่อคนสูงถึง สิบถึงยี่สิบห้า เท่าของรายได้ต่อเดือนแต่ละเดือนหรือกล่าวง่ายๆว่าถ้าคุณมีเงินเดือนรายได้เดือน สองหมื่น บาทแต่กลับมีบัตรเครดิตสี่ใบวงเงินรวม สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทท่านผู้ชมครับข้อเท็จจริงในส่วนนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ชี้ให้เห็นความจำเป็นต้องทบทวนถึงความเหมาะสมของกรอบการกำกับดูแลในภาพรวมคือการส่งเสริมฝั่งลูกหนี้มีวินัยมีความรู้ทางการเงินมีความสำคัญมากอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าคือการกำกับดูแลฝั่งของเจ้าหนี้ที่ผ่านมาในการพิจารณาสินเชื่อส่วนนี้เจ้าหนี้จะดูเงินเดือนของลูกหนี้เป็นหลักซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วอัตราการปรับขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสมมติลูกหนี้รายหนึ่งมีหนี้หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลมากถึง ยี่สิบห้า เท่าเงินเดือนหรือกู้หนี้สินเชื่อบุคส่วนบุคคลขนาดใกล้เคียงกับเงินเดือนที่จะหาได้ในสองปีถ้าหนี้นั้นมีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคือสี่ปีถ้าไม่ใช้หนี้ก็จะเพิ่มอีกเท่าตัวตรงนี้ชัดเจนเลยท่านผู้ชมว่าเป็นการกู้ยืมที่เกิดขึ้นเป็นการกู้ยืมที่เกินกว่าศักยภาพของลูกหนี้ท่านผู้ชมครับเรามาพูดถึงเรื่องสินเชื่อบ้านกันสินเชื่อบ้านในขณะนี้มีจำนวนบัญชีรวมแล้ว สามล้านห้าแสน บัญชีมูลค่าหนี้ สี่จุดเก้า ล้านล้านบาทสินเชื่อบ้านต้องถือว่าเป็นกลุ่มที่มูลหนี้สูงที่สุดในบรรดาหนี้ครัวเรือนทั้งหมดสถานการณ์หนี้บ้านไตรมาสที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ให้เห็นว่าหนึ่งลูกหนี้กลุ่มที่มีค่างวดค้างชำระ หนึ่งถึงสอง งวดแต่ยังไม่กลายเป็นหนี้เสียมูลหนี้รวม หนึ่งจุดสามหก แสนล้านบาทเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สอง หนี้ค้างชำระที่เพิ่มส่วนที่เป็นบ้านราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทคือกลุ่มผู้ที่มีรายได้ปานกลางตัวเลขและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณจุดนี้ถือเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจว่าถ้าไม่มีมาตรการแก้ไขแนวโน้ม เอ็น พี แอล ระยะต่อไปจะเพิ่มขึ้นอีกและปัญหาใหญ่ของสินเชื่อบ้านคือค่างวดบ้านที่ปรับตามอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวถ้าหากอยู่ในช่วงอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือตามช่วงวัฏจักรอัตราดอกเบี้ยขาลงค่างวดที่จ่ายจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะช่วงดอกเบี้ยขาลงเมื่อดอกเบี้ยลดลงเจ้าหนี้จะนำเงินที่จ่ายชำระหนี้จะถูกนำไปหักกับเงินต้นมากขึ้นแต่ในปัจจุบันวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้เนี่ยแบงก์ชาติเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นรอบที่สูงที่สุดในรอบหลายปีจะมีผลทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในประเทศปรับขึ้นถ้าข้อตกลงของการกู้บ้านผูกไว้กับอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวจะส่งผลทำให้ค่างวดที่ครัวเรือนต้องจ่ายปรับสูงขึ้นเท่าที่ทราบจากคนใกล้ตัวทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิให้ข้อมูลมาว่าทุกวันนี้ลูกหนี้สินเชื่อบ้านที่ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยลอยลอยตัวนั้นแบงก์เริ่มคิด ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยเหตุนี้เองตัวเลขหนี้ค้างสินเชื่อบ้านที่ปรับสูงขึ้นส่วนสำคัญมาจากเรื่องนี้ด้วยเพราะถ้าเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม อาร์ อาร์ ของห้าธนาคารใหญ่ปัจจุบันกับช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าได้ปรับสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายกับดอกเบี้ยสินเชื่อเงินกู้ที่อยู่อาศัยของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านพบว่าอัตราดอกเบี้ยส่วนต่างของไทยสูงถึง สี่ จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนโยบายครับท่านผู้ชมแบงก์ชาติตั้งไว้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้าน เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างคือ สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดอกเบี้ยส่วนต่างดอกเบี้ยนโยบายกับดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านประเทศอื่นนั้นอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเรามาดูกันท่านผู้ชมครับดูตัวเลขจริงๆมาเลเซียส่วนต่าง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อินเดียส่วนต่าง สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ส่วนต่าง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียส่วนต่าง สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยเกิดคำถามท่านผู้ชมครับว่าทำไมแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยจึงปล่อยให้ส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้บ้านกับดอกเบี้ยนโยบายต่างกันมากขนาดนั้นเป็นการเปิดช่องให้สถาบันการเงินเอาเปรียบลูกค้าหรือเปล่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านผลกระทบของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้นจะได้ชัดจากตัวอย่างตัวอย่างลูกหนี้ที่เป็นข่าวดังในโซเชียลมีเดียช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วลูกหนี้จ่ายค่างวด หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่างวดนะฮะใน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนั้นหักจ่ายเป็นเงินต้นแค่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ตัดจ่ายดอกเบี้ยไป หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์โดยยอดเงินต้นยังคงเหลือสูงถึงกว่า สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทข่าวดังอันนี้ไม่ใช่ค่างวดผ่อนบ้านปกติแต่ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นผลจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินต้นคงค้าง สองจุดหนึ่งสี่ ล้านบาททำให้ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนถ้าเทียบกับช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทหรือบ้านราคา สาม ล้านบาทดอกเบี้ยต้องจ่ายเพิ่มจะอยู่ที่เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับเจ้าหนี้หรือสถาบันการเงินมีทางเลือกคือ หนึ่งส่งผ่านดอกเบี้ยที่ขึ้นส่งคงส่วนที่ตัดเงินต้นเท่าเดิมและปรับค่างวดขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทบวก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาทซึ่งประชาชนกลุ่มหนึ่งก็เดือดร้อนจากกรณีเช่นนี้หรือสองจะเลือกดำเนินการอย่างกรณีที่เป็นข่าวคือคงค่างวดที่เก็บไว้เท่าเดิมแต่ลดส่วนที่หักเงินต้นและนำส่วนดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจนส่วนเงินต้นเหลือหักชำระเพียง ห้าบาทห้าสิบ สตางค์กรณีที่เกิดขึ้นทำให้เกิดคำถามในกระบวนการกำหนดค่างวดบ้านอย่างที่ควรจะเป็นเช่นไรเพราะตามหลักการแล้วค่างวดที่เรียกเก็บจะต้องสอดคล้องกับศักยภาพการผ่อนชำระของผู้กู้ดังปรากฏในแนวทางการบริหารจัดการด้านการสินเชื่อให้อย่างเป็นธรรมของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ระบุว่ากำหนดเงื่อนไขและรูปแบบการผ่อนชำระที่สอดคล้องกับรายได้อยู่ในวิสัยที่จะปฏิบัติได้แต่ประเด็นครับท่านผู้ชมความสามารถผู้กู้ไม่ได้ปรับขึ้นตามดอกเบี้ยที่ปรับสูงขึ้นทั้งหมดนี้เป็นภาพสะท้อนของหนี้ครัวเรือนกลุ่มคนส่วนใหญ่เป็นหนี้เช่นซื้อรถยนต์ถือบัตรเครดิตขอสินเชื่อส่วนบุคคลกู้ยืมเงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยปัจจัยก่อหนี้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลซึ่งก่อนจะทำสัญญาทั้งหมดย่อมมีเงื่อนไขกรอบปฏิบัติตามกฎหมายมีกรอบอยู่แล้ว แต่ถึงมีกรอบในทางปฏิบัติสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ก็ยังใช้ช่องทางซิกแซกเรียกว่าเล่ห์กลทางธุรกิจเอารัดเอาเปรียบลูกหนี้ทุกท่าไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมเสียผลประโยชน์ตามปรัชญาการทำธุรกิจต้องกำไรสูงสุดคำถามคือบนหลักการของแบงก์ชาติของแบงก์พาณิชย์การทำกำไรสูงสุดทำให้ลูกหนี้จำนวนไม่น้อยกลายสภาพจากลูกหนี้ชั้นดีต้องเป็นลูกหนี้ เอ็น พี แอล โดยไม่ได้มีเจตนา กลายเป็นปัญหาของภาพรวม ผมเคยยกตัวอย่างให้เห็นในภาพรวมว่าแม้กระทั่งการพักหนี้ช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิดแบงก์พาณิชย์ท่านผู้ชมรู้ไหมมันยังซ่อนดาบไว้ในรอยยิ้มรอเชือดภายหลังเพราะเอาเข้าจริงๆการพักชำระให้จริงเขาให้พักชำระจริงแต่ดอกเบี้ยไม่พักแล้วยังผลักงวดดอกเบี้ยพักชำระไว้ท้ายสุดคิดทบต้นทบดอกอีกต่างหากจนกำไรแบงก์พาณิชย์ท่านผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งระบบสูงถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาทอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วท่านผู้ชมครับประเด็นในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมรู้ว่ามีคนวงในแบงก์พาณิชย์บอกผมว่าในช่วงวิกฤตโควิดประชาชนและผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายเล็ก เอส เอ็ม อี หรือบริษัทโรงงานขนาดใหญ่ได้รับผลกระทบตกงานไม่มีรายได้ปิดกิจการค้างค่าส่งงวดค้างชำระหนี้จำนวนมากมูลค่าหนี้เสียพุ่งสูงกว่าวิกฤตการต้มยำกุ้งหลายเท่าถ้าช่วงนั้นรัฐบาลไม่ออกมาตรการพักหนี้แบงก์บางแห่งมีสิทธิ์ถึงขั้นล้มละลายได้แต่ท่านผู้ชมครับมาตรการพักหนี้ที่ดูเหมือนดีช่วยประชาชนเจ้าของธุรกิจแต่ท่านผู้ชมรู้ว่าเมื่อดูเนื้อหางมาแล้วจริงๆก็คือพยุงไม่ให้แบงก์ล้ม วันนั้นนอกจากแบงก์จะไม่ล้มแล้วยังโกยกำไรท่ามกลางกองทุกข์ของลูกหนี้ แบงก์ชาติท่านผู้ชมครับแต่ไหนแต่ไรมาก็อุ้มแบงก์พาณิชย์ตามปรัชญาว่าสถาบันการเงินจะล้มไม่ได้ลูกหนี้จะเป็นตายยังไงก็ช่างแม่งขอให้แบงก์มีกำไรแบงก์ชาติมีผลงานรักษาเสถียรภาพความมั่นคงสถาบันการเงินแต่ในความเป็นจริงที่เจ็บปวดคือแบงก์ชาติวันนี้เลยคำว่าความมั่นคงไปแล้วแต่กำลังรักษาเสถียรภาพความมั่งคั่งให้แบงก์มากกว่าที่จะยืนอยู่ข้างประชาชนประชาชนที่เป็นหนี้ถูกเอาเปรียบจะมีทางเลือกทางออกหรือไม่ต้องใช้สวัสดิ์โมเดลคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองคือไม่มีไม่หนีไม่จ่ายดีไหมท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเพิ่นเรื่องกยศกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา ผมมีคำถามหนึ่งคุณชัยณรงค์กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนท่านพูดออกมาว่าท่านได้ปฏิบัติตามกฎหมายใหม่ทุกรายนั่นคือพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกมีสาระสำคัญคืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต้องไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกรณีผิดนัดชำระอัตราลดอัตราดอกเบี้ยเหลือไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและต้องไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันในทุกกรณีท่านผู้ชมครับผมจะถามเจนแล้วทำไมถึงมีการฟ้องชาวบ้านตอนนี้ไหนบอกทำตามกฎหมายใหม่ทุกรายทำไมฟ้องตอนนี้ไม่ให้หยุดดำเนินคดีชั่วคราวและเรียกมาดูทีละรายว่าผ่อนครบตามกฎหมายไหมถ้าเข้าเกณฑ์กฎหมายก็ให้เคลียร์เป็นรายๆไปถ้าอยากจะแก้ปัญหาจริงๆแทนที่จะฟ้องเหมือนเดิมถ้าจริงใจไม่ได้หวังค่าธรรมเนียมทนายความที่พวกคุณกอบโกยอยู่ก็ใช้วิธีนี้สิครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม